กลับมาที่ฟ้าทะลายโจรด้วยความเคารพ
ฟ้าทลายโจร
ในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆปรากฏว่าการแพทย์ทางเลือก ยาทางเลือก
เอาฟ้าทลายโจรนี่แหละ
กระแสมันมาเลย
เป็นความหวังของผู้คน
ไม่ได้มาเฉพาะฟ้าทะลายโจรกระชายขาวก็มา
โอ้สมุนไพรต่างๆนี่มาทุกตัวค่ะอืม
โกฐจุฬาลัมพาก็มา
เพิ่งมาทีหลังด้วยนะโกฐจุฬาลัมพาหลายคนยังงงๆแต่ก็มา
แต่ที่มาแรงและแรงของจริงก็คือฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกระทรวงสาธารณสุขตัดสินใจยอมขึ้นทะเบียนเป็นบัญชียาหลัก
ค่ะ
แล้วก็อนุญาตให้นำไปใช้กับผู้ติดเชื้อโควิดที่ยังไม่มีอาการ
อาการไม่รุนแรงหรืออาการเริ่มต้นนะคะอืม
เขาจะให้ยาคู่ขนานกับฟาวิ
ค่ะ
ยิ่งทำให้กระแสฟ้าทะลายโจรยิ่งทะลักทลาย
ใช่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเยอะ
แต่ขณะนี้มันก็กำลังต่อสู้กันระหว่าง สองกลุ่มความคิดกลุ่มความคิดที่หนึ่งเขาก็บอกว่าฟ้าทะลายโจรจะได้ผล ต้องกินประเภท บดหยาบ
บทหยาบอืม
เอาต้นเอาใบมาตากแห้งมาอบแห้งแล้วก็บดหยาบ
อืม ค่ะ
ทั้งต้นทั้งใบทั้งอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ ให้กินครบไม่ต้องสกัดอืม
อีกสำนักคิดหนึ่งยืนยันว่าต้องสกัดเอาสารบางตัวในฟ้าทะลายโจรออกมา
จะได้เข้มข้น
มันจะได้ออกควบคุมปริมาณสารตัวนั้นในการที่จะจ่ายให้กับผู้ติดเชื้อ
อย่างเหมาะสมด้วยไม่มากเกินไปด้วยเพราะไม่มีจำกัดการรับประทานด้วย
อย่างเหมาะสมได้ แต่ แต่นั่นก็เป็นแต่นั่นมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ไอสิ่งที่สร้างความแตกตื่น แล้วก็วุ่นวายกันทั้งประเทศนะ
ค่ะ
ต้องบอกต้องบอกก่อนนะสาวกฟ้าทะลายโจรเนี่ยเต็มประเทศจริงๆนะ
อืม ใช่ค่ะมีทุกบ้านเลยค่ะ
มีทุกบ้านเลยตอนนี้นะ
ใช่มีค่ะที่บ้านก็มีค่ะแล้วก็กินด้วยค่ะอืม
ปรากฏว่าเมื่อสองสามวันก่อนเมื่อสักเมื่อสักสองสามวันก่อน
ค่ะ
คุณหมอสันใจยอดศิลป์คุณหมอสันใจยอดศิลป์เนี่ย
ค่ะ
เป็น
ศัลยแพทย์หัวใจ
เป็นศาสดา ฟ้าทะลายโจรนะ เรียกได้ว่าเป็นศาสดาฟ้าทะลายโจรนะ
ฟ้าทลายโจรคนหนึ่งคนหนึ่ง
คนหนึ่งนะ
คนหนึ่งเพราะมีเรามีคนเชี่ยวชาญหลายคน
ศาสดาฟ้าทะลายโจรมีหลายคนนะฮะ
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นคนที่
ศึกษา
ยืนยันว่าฟ้าทะลายโจรมันเป็นยาทางเลือกที่จะใช้ต่อสู้โควิด สิบเก้า ได้จริงๆทีนี้ทีนี้เมื่อเมื่อภาพของหมอสันถูกปูมาดังนั้นนะครับ
ใช่ค่ะอย่างน้อยก็ไม่รุนแรงลงปอด
โพสต์ใน Facebook ของหมอสันเมื่อสักสองสามวันก่อนมันจึงมี ผล
มีผลกับผู้คน
มีผลกับผู้คนมากเหลือเกินคุณหมอสันโพสต์ดังนี้ครับ
ค่ะคุณหมอสันนะคะโพสต์นะคะ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ทีมผู้วิจัยชาวไทยซึ่งได้ทำวิจัยแบบสุ่มตัวอย่าง
บอกว่า เออ แบ่ง
แบ่งกลุ่มเปรียบเทียบ อาร์ ซี ที ที่สรุปผลได้ว่า
ฟ้าทลายโจรใช้รักษาโควิด สิบเก้า แล้ว มีผลดีลดการเกิดปอดอักเสบได้ได้ขอถอนนิพนธ์ต้นฉบับของตนเองที่รอตีพิมพ์กลับคืนจากคลังวารสารรอตีพิมพ์ ด้วยเหตุผลว่ามีความผิดพลาดในการคำนวณ คำนัยยะสำคัญของค่านัยยะสำคัญของความแตกต่างหรือ
ค่านัยยะสำคัญของความแตกต่าง
p value ก็เป็นกระบวนการหนึ่งในงานวิจัยนั่นแหละค่ะอืม
แล้วก็ตบท้าย แล้วก็เน้นด้วยนะจำเป็นต้องมีการวิจัยรักษาโควิด สิบเก้า ด้วยฟ้าทะลายโจรซ้ำด้วยกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะหมายถึงเก็บกลุ่มตัวอย่างให้มากขึ้นอืม
ทันทีที่ ศาสดา ฟ้าทะลายโจร
หมอสันหมอสัน
หมอหมอสันโพสต์ข้อความดังนั้นคนก็แตกตื่นสิ
โอ้คนไปตีความกันเยอะเลยไปแปลความซะจนเป็นคนละเรื่องคนละราวว่าตกลงมันใช่ไหมเดี๋ยวผลอะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายจนหมอสันต้องมา ออกอธิบายอีกรอบอ่ะอืม
มันก็สมควรที่จะแตกตื่นเพราะ
อืม
รายงานผลการวิจัยที่ระบุว่า ฟ้าทะลายโจร สามารถลดการเกิดปอดอักเสบได้ มันได้ถูกทีมนักวิจัยถอนออกมาจากการตีพิมพ์ปกตินะผลงานวิจัยเนี่ย
ค่ะ
มันต้องถูกส่งไปตีพิมพ์ใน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 เมดเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ
ค่ะ
คือคือ มันต้องถูกส่งไปตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการทางการแพทย์นะครับ
ทางการแพทย์กลุ่มนะคะมันจะมีเฉพาะกลุ่มนะคะสำหรับวารสารแต่ละกลุ่มแต่ละวิชาชีพอืม
เฉพาะกลุ่มนะฮะ นะฮะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ในเมื่อรายงานการวิจัยที่ระบุว่าฟ้าทะลายโจรมันใช้แล้วได้ผลเนี่ยถูกถอนออกมา
ใช่อยู่ระหว่างขั้นตอนที่รอตีพิมพ์เผยแพร่สู่พับลิกนะคะเพราะว่างานวิจัยที่มันได้ผลเป็นทางการเนี่ยมันจะต้องมีการเอาไปตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะในเวทีต่างๆนะคะเป็นการรับรองอย่างหนึ่งของงานวิจัยค่ะ อืม
และเหตุผลที่ถอนออกมาก็คือมีความผิดพลาดในการคำนวณค่านัยสำคัญของความแตกต่าง
ความแตกต่าง p value
จำเป็นต้องมีการวิจัยรักษาโควิด สิบเก้า ด้วยฟ้าทะลายโจรซ้ำด้วยกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
คือคือคือภาษาชาวบ้าน
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจหรอก
ใช่ค่ะ
อ่านแค่นี้แตกตื่นสิตกลงมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้
เขาคิดง่ายๆแบบนี้แต่เขาไม่ได้ไปดูในไส้ในรายละเอียดของงานวิจัยว่ามันคืออะไรอย่างไรอืมว่ากลุ่มตัวอย่างมันน้อยอืม
โอเค เราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่คุณหมอขวัญชัยนะคะวิสิทธานนท์ค่ะรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่คุณหมอขวัญชัยรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ ไปฟังคุณหมอขวัญชัยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะคุณหมอขวัญชัยค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และคุณผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ
ค่ะ
คุณหมอครับขณะนี้สาวกหรือแฟนคลับของฟ้าทลายโจรเขากำลังแตกตื่นเขากำลังหวั่นไหวกันนะนะ โพสต์สั้นๆแค่ย่อหน้าเดียวของของคุณหมอสันทำเอาไม่เข้าใจกัน อธิบายได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตกลงมันอย่างไรครับ
ฟ้าทลายโจรค่ะอืม
ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้อง ทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ
การนำฟ้าทะลายโจร มาใช้ในการรักษาคนไข้โควิด สิบเก้า
ค่ะ
คนที่ติดเชื้อแล้วก็อาการไม่รุนแรงนะครับ เอ่อเราเรามีการทำการศึกษาวิจัยในหลายแง่มุมหลายมิตินะครับ
ครับ
ค่ะ
รายงานการวิจัยที่เราได้รวบรวมสรุปข้อมูลแล้วก็ส่งไปเสนอเพื่อจะตีพิมพ์ในวารสารวิชาการเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นการทำการศึกษาวิจัยในลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นการสุ่ม นะครับแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด
ค่ะ
อคติหรือ bias นะครับในการที่เราจะเก็บข้อมูลนะครับเราเรียกวิธีการแบบนี้เรียกว่า randomized
อ๋อ
control trial
ค่ะ
นะครับก็คือ
ภาษาไทยคือภาษาไทยคือ
สุ่มใช่ไหม
คือก็คือสุ่มโดยที่
สุ่ม
ไม่ให้ทางผู้ที่ทำการรักษา หรือแม้แต่คนไข้เนี่ยมีส่วนในการตัดสินใจ
อืม
ว่าจะได้รับยาหรือไม่ได้รับยา นะครับเพราะนั้นเราจะถือว่าการศึกษาแบบนี้ มันมันมันมีผลที่ค่อนข้างจะสามารถจะบอกได้ว่า จริงๆแล้วไอ้ยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันจะมีผล ประสิทธิผลแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอะไรเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับผมอยากจะเปรียบเทียบ
ครับ
อย่างนี้ครับ
ครับ
เหมือนเรา นึกถึงการแข่งขัน ยิงปืน
ค่ะ
ครับ
นะครับ เราก็จะต้องควบคุมเป้านะครับที่จะให้นักแม่นปืนเขายิงเนี่ย นะครับว่าต้องมีระยะห่างเท่ากัน แรงลมที่จะมากระทบมีผลต่อการยิงความแม่นยำการยิงปืนเนี่ย
ครับ ครับครับ
เท่ากันนะครับแล้วก็มีคนแข่งขันสองคน
ครับครับ ครับ
นะครับคนหนึ่งก็ เรียกว่า ใช้ยาฟ้าทะลายโจร
อืม
อีกคนหนึ่งไม่ใช้ยาฟ้าทะลายโจร
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ให้เขา เราก็เก็บข้อมูลครับโดยให้เขายิงเป้า นะครับ
ยิงเป้า
ที่ที่เราควบคุมเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าผลออกมาพบว่า นักยิงปืนที่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยยิงแม่นกว่า
ครับ
นะครับยิงกระสุนสิบนัดเข้าเป้าทั้งสิบนัด
อืม
นะครับในขณะที่นักยิงปืนที่ไม่ได้กินยาฟ้าทะลายโจร ยิงเป้าสิบนัดอาจจะเข้าเป้าสักแปด
ครับ
พลาดไปสองนัดอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ
เราก็จะวัดอันนี้ครับแล้วก็นำมาวิเคราะห์ในเชิงสถิติ
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ก็คือว่าเรียกว่าจำนวน นัดที่เรากระสุนปืนที่เราให้เขายิงเนี่ย
ครับ
อาจจะน้อยเกินไปครับ
อืม
อืมอ๋อครับ
เช่นอาจจะให้ยิงกันแค่สิบนัด
ค่ะ
มันก็เลยแบบฉิวเฉียดนะครับอาจจะ
อืม
ฝ่ายหนึ่งเข้าเป้าเก้านัดอีกฝ่ายหนึ่งเข้าเป้าแปดนัด
อืม ผลมันใกล้เคียงอืม
ครับ ครับ ครับครับ
มันมันก็ต่างกันนะครับ
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
ผลมันต่างกัน
เข้าใจ เข้าใจอาจารย์
แต่ค่าการวิเคราะห์ทางสถิติเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยยังยังไม่ไม่ชัดเจน
อืม
นะครับตอนนี้วิธีที่แก้ไขก็คือว่าอ่ะงั้นเปลี่ยนใหม่ให้ยิงกันคนละร้อยนัด
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับพอยิงจำนวนนัดมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเจอว่าอ๋อคนที่กินยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีความแม่นยำกว่า อย่างชัดเจนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ
ครับ โอเค
ค่ะ
ครับครับ
ครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่ง
ครับ
ทางคณะผู้วิจัยเองเนี่ยก็ พอตรวจสอบพบตรงนี้เนี่ย ว่ามันมีความคลาดเคลื่อนของตัวเลขเนี่ย
ครับ
ก็เลยถอนกลับมาครับเพื่อมาแก้ไข
ครับ
ก็ คุณดนัยคุณอมรรัตน์คงทราบครับเหมือนเราไปเรียนปริญญาโทแล้วเราต้องทำวิทยานิพนธ์ส่งอาจารย์
ครับ
ค่ะอืม
ครับ
นะครับส่งไปรอบแรก ครูเขาอาจจะยังอ่านไม่ละเอียด
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่เราพบเราตัวเราเองเรามาอ่านทบทวนเราเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
อืม
เรามาอ่านทบทวนพบว่าเอ๊ะไอตัวเลขที่เราเสนออาจารย์ไปเนี่ยในวิทยานิพนธ์ตัวเลขมันคลาดเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ไปขอ
เอามาแก้
ขอครูเราครับว่าเอ้ยขอกลับมาแก้ตัวเลขหน่อย
อืม ค่ะ
นะครับแต่ผล
โอเค
ผลยังเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า
ครับครับ
คนที่ทานยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
เอ่อเราศึกษาในการทดลองตรงนี้ เอ่อมียี่สิบ แปดรายเอ่อยี่สิบเก้ารายขอโทษครับ
ค่ะ
ยี่สิบเก้ารายเทียบกับคนที่ไม่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรยี่สิบแปดรายนะครับ
ครับ
ในกลุ่มที่ทานยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยไม่มีปอดอักเสบเลยเป็นศูนย์ราย
ค่ะ
ครับ
นะครับในขณะที่กลุ่มที่ไม่ได้ทานยาฟ้าโจรฟ้าทะลายโจรยี่สิบแปดรายเนี่ย
ครับ
มีปอดบวมสามรายครับ
ครับ
สามรายอืม
ครับ ครับครับ
เพราะนั้น ฟ้าทะลายโจรมีผลทำให้ ยับยั้งไม่ให้เกิดปอดอักเสบปอดบวมแน่นอน
โอเค ครับ ครับ ครับครับครับโทษโทษทวนนิดหนึ่งคุณหมอแล้วคณะผู้วิจัยคณะนี้คือคือคือใครจากสถาบันไหนฮะคุณหมอ
ค่ะ
ก็ร่วมกันครับมีทั้ง คุณหมอคุณธนิตนะครับซึ่งเป็น ผู้อำนวยการสำนักวิจัยการแพทย์แผนไทยของกรม
อ๋อของกรมนี่แหละอ่าอ๋อของ
อ๋อ
ครับร่วมกับอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยหลายท่านนะครับ
กรม อ๋อครับครับคณะนักวิจัยคณะนี้ประกอบด้วยคนของกรมการแพทย์แผนไทยนี่แหละร่วมกับนักวิชาการตามมหาลัยต่างๆที่ศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะก็ทำการวิจัยเป็นการวิจัยโดยวิธีที่คุณหมอใช้คำง่ายๆว่าก็คือวิธีสุ่มนะฮะศัพท์ภาษาอังกฤษจำไม่ได้หรอกชาวบ้าน
ครับ ครับ ครับ
อืม
วิจัยโดยวิธีสุ่มการถอนงานวิจัย ออกมาเพื่อซ่อมใหม่ครั้งนี้นั้นก็จะซ่อมโดยการกลับมาวิจัยโดยวิธีสุ่มเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
ก็มี มีวิธีแก้ไขได้ สองอย่างนะครับอันที่หนึ่ง
ห้า ห้า
เราก็ไปเก็บ เคสคนไข้เนี่ยเพิ่มเติม
ค่ะให้มากยิ่ง
ห้า
นะครับ
ขึ้น จำนวนมากขึ้น อืม
ใช่ครับ
อือฮึ
ก็มันจะได้ชี้ให้ชัดไปเลยว่ายิงกันร้อยนัดเนี่ย มันต่างกันไหม
โอเคครับ
ค่ะ
นะครับอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันยิงกันแค่
ครับ
คนละยี่สิบเก้ายี่สิบแปดนัดนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ให้ยิงทั้งสองฝั่งนี้เอาเพิ่มขึ้นเป็น
ครับ โอเค
ฝั่งละห้าสิบละห้าสิบนัดร้อยนัดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับครับวิธี
อืม
ซึ่งก็จะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อ
ที่สอง ห้า
ค่ะ
ไปเก็บข้อมูลคนไข้
ห้าห้า
ค่ะ และอีกวิธีล่ะคะ อืม
อีกอีกวิธีหนึ่งเนี่ยเรามีการศึกษาวิจัยที่ตีคู่ขนานกันไปอีก อีกเอ่อเอ่องานงานวิจัยอีกโครงการหนึ่งนะครับซึ่งถ้าผลของโครงการวิจัยนั้นเสร็จนะครับ เอ่อเราก็อาจจะเอาข้อมูลของทั้งสอง ทั้งสองโครงการเนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมกัน
โอเค
ค่ะ
นะครับอันนี้มันก็ก็จะทำให้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันมันเพิ่มมากขึ้น
โอเค โอเคโอเค
ก็เห็นข้อข้อมูลที่ชัดเจนขึ้น
ครับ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 งานวิจัยอีกโครงการหนึ่งนั้นเป็นงานวิจัยอะไรครับคุณหมอครับ
เอ่อเหมือนกันเลยครับทำแบบอ่าสุ่มเช่นเดียวกันครับ
วิจัยโดยวิธีสุ่มเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เป็นของกลุ่มไหนครับคุณหมอ
เอ่อก็เป็นเอ่อก็ยังไม่อยากจะเปิดเผยสถาบันนะครับเพราะ
โอเค ครับ
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวอาจจะมี
ครับ ครับ
มีผลทำให้การตีพิมพ์ข้อมูลอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
มันอาจจะ
ครับ ครับ
มีผลได้นะครับ
โอเค
ค่ะ
แต่เป็นมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะแต่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะอีกชิ้นหนึ่งนะแต่ศึกษาในเรื่องเดียวกันนะคะ
โอเคครับ ครับครับครับ ครับ
ประสิทธิภาพของ
ทวนอีกครั้งนะฮะคุณหมอวิจัยโดยวิธีสุ่มนะครับเราเอาคนสองกลุ่ม มาทำการวิจัยวิจัย
ครับ
มาสุ่ม
ครับ
มาประเมินผล คนกลุ่มหนึ่งเราก็จะป้อนยาฟ้า
ครับ
ฟ้าทลายโจร
ทะลายโจรถูกไหมฮะอีกกลุ่มหนึ่งเราไม่ป้อนยาฟ้าทะลายโจรไม่ให้ยาอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ครับ เอ่อเป็นเป็นยาหลอกครับเป็นยาหลอก
เป็นยาหลอกโอเค
อืม
ก็คือก็คือเหมือนเป็นแคปซูลรูปร่างหน้าตาเดียวกันหมดเลยครับ
โอเคโอเค
จะไม่ใช่ฟ้าทลายโจรอืม
บุคคลทั้งสองกลุ่มบุคคลทั้งสองกลุ่มนั้น เป็นบุคคลที่มีเชื้ออยู่ในตัวหรือเปล่า
อ่าต้องเป็นคนที่ติดเชื้อแล้วมีอาการไม่รุนแรงครับ
อาการไม่รุนแรง
อืม
แล้วก็มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก อาสาสมัครก็คือว่า เพศก็ไม่แตกต่างกัน
โอเคครับ
อายุก็ประมาณใกล้เคียงกัน
ครับ ครับครับ
ครับไม่มีโรคประจำตัว นะครับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก
ครับ
ค่ะ
อาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการครับ
ครับ ครับครับทีนี้ทีนี้ผู้ป่วยไม่มีอาการที่ สมัครใจเข้าร่วมงานวิจัยแล้วก็พร้อมที่จะรับยาหลอกกันนะครับ ตัวเขาเอง
เขาไม่รู้
เขาจะไม่รู้ตัวเลยหรืออย่างไรฮะ
เขาไม่รู้ตัว
ครับเขาจะไม่รู้ครับเขาเรียก
อืม
double blind
อ่าฮะโอ
ค่ะ
คือ
เคโอเคโอเค
เขาไม่รู้ตัวว่าได้ยาหรือไม่ได้อืม
ฝ่ายฝ่ายคุณหมอก็ไม่รู้นะครับ ว่าจ่ายยาอะไรให้คนไข้
ห้า
ฝ่ายคนไข้ก็ไม่รู้ว่าได้กินยาอะไรนะครับ
ค่ะ
ห้า
เราเราจะมีระบบ
อืม
การใช้รหัสครับเป็น coding
อ๋อฮะโอเคโอเคประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าถอนกลับมาเพื่อที่จะซ่อมเอ่อรายงานผลการวิจัยโดยวิธีสุ่มใหม่นะครับ
ค่ะจะเก็บกลุ่มตัวอย่างเยอะขึ้นเพื่อให้ค่ามันมีความชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ
ขณะเดียวกันก็จะรอผล งานวิจัยของอีกโครงการหนึ่งซึ่งก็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 วิจัยโดยวิธีสุ่มเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะเอาผลของทั้งสองโครงการมาผสมผสานกันถูกไหมฮะ
ครับ มันจะได้กลุ่มตัวอย่างใหญ่ขึ้น
ระหว่างรอระหว่างรอการซ่อมคุณหมอยังยืนยันว่าฟ้าทลายโจรใช้ได้ผล
ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ยืนยันร้อย
ใช้ได้ครับ
อืม
เปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ
อืมอืมเอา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 
งั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจก็ยังใช้ได้ผลไปก่อนยังใช้ได้ถูก
อย่าเพิ่งตื่นเต้น
ครับ
ต้องไหมคะยังใช้รักษาเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยสีเขียวหรืออาการไม่รุนแรงถูกไหมคะยังเชื่อว่าทำให้มันไม่ลงปอดได้ถูกไหมคะ
ครับเพราะว่าตัวเลขจาก การเก็บข้อมูลในการใช้จริงนะครับ เรามีข้อมูลกว่าพันรายครับ
ค่ะ
โอเค
ที่ยืนยันว่า
มันได้ผล
คนที่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีอัตราการเกิดปอดบวมปอดอักเสบเนี่ยน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับยาฟ้าทะลายโจรครับ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะรอผลอีกรอบนะคะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอขวัญชัยนะคะวิสิทธานนท์ค่ะรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก